ห้า ประโยคพาลูกเข้านอนอย่างง่ายสำหรับคุณแม่สองภาษามือใหม่ค่ะ คุณใช่ไหมคะที่ตอนนี้ยังเป็นมือใหม่ในการสอนลูกพูดภาษาอังกฤษ ยังรู้ศัพท์น้อยยังแต่งประโยคไม่ค่อยเป็น และอยากจะได้ชุดประโยคในการพาลูกเข้านอนนะคะ คลิปนี้นะคะถ้าคุณดูจนจบนะคะ คุณจะมี ห้า ประโยคสั้นๆง่ายๆ สามารถนำไปพูดกับลูกได้ทันทีค่ะ ประโยคแรกนะคะก็คือ bedtime bedtime ได้เวลานอนแล้วค่ะ ประโยคที่สอง it's bedtime it's bedtime ง่ายมากเลยค่ะ ก็คือเติมแค่ it's ไปข้างหน้านะคะ ความหมายเหมือนกับประโยคข้างบนเลยก็คือได้เวลานอนแล้วค่ะ ประโยคที่สามนะคะก็คือ it's time to hit the sack it's time to hit the sack อันนี้มันเป็นสำนวนนะคะ ความหมายมันก็เหมือนกับคำว่า it's time to go to bed ประโยคที่สี่นะคะ เราอาจจะถามลูกเราได้ว่า are you sleepy Are you sleepy อันนี้เนี่ยมันก็แปลว่า หนูง่วงหรือเปล่า และประโยคสุดท้ายนะคะ Let me put you to bed Let me put you to bed คือให้แม่พาหนูเข้านอนนะลูก และถ้าคุณชอบคลิปนี้ เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์คลิปนี้ออกไป และถ้าชอบประโยคไหนเป็นพิเศษนะคะ ให้ลองพิมพ์มาบอกไก่ด้วยว่าอ่าประโยคนี้เรายังไม่เคยได้ยิน และประโยคนี้ยังไม่เคยนำไปใช้กับลูก และคลิปนี้ไก่ก็มีเพียงเท่านี้ อย่าลืมกดติดตามครูแม่ไก่สอนลูกสองภาษาแบบง่ายๆได้ใหม่ในทุกๆช่องทางค่ะ พบกับครูแม่ไก่ในคลิปต่อๆไป
สำหรับใครที่มีเป้าหมายอย่างจริงจังที่อยากจะให้ลูกกลายเป็นเด็กสองภาษา และต้องการที่จะสอนลูกพูดอังกฤษได้ด้วยตนเองนะคะ ไม่มีงบพอที่จะส่งลูกไปเรียน อี พี เรียนโรงเรียนอินเตอร์ หรือให้ลูกเรียนเสริมพิเศษต่างๆ ไก่ก็มีคอร์สที่ชื่อว่า The Six Weeks สอนลูกพูดอังกฤษคล่องภายใน หก สัปดาห์ค่ะ ซึ่งคอร์สนี้เหมาะสำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่มีพื้นฐานภาษาอังกฤษมาบ้างแล้ว แต่รู้สึกว่าตัวเองยังพูดไม่ค่อยเก่ง คำศัพท์ก็รู้น้อย แต่งประโยคไม่ค่อยถูก ไม่รู้ว่าจะพูดอะไรกับลูกดี และต้องการทางลัดในการสอนลูกพูดอังกฤษคล่องนะคะ อยากจะให้ลูกพูดภาษาอังกฤษเก่งได้อย่างรวดเร็วนะคะ ตลอดเดือนสิงหาคมปี สองห้าห้าหก ไก่มีคอร์สให้คุณทดลองเรียนฟรีค่ะ ถ้าหากคุณสนใจที่จะทดลองเรียนฟรีก่อนที่คุณจะตัดสินใจสมัครคอร์สนี้นะคะ ให้คุณทักไก่มาได้ที่ ไลน์ แอด แอดไซน์ ครูแม่ไก่ แล้วพิมพ์ว่าขอทดลองเรียน The Six Weeks ฟรีค่ะ แล้วเดี๋ยวไก่จะดึงเข้ากลุ่มทดลองเรียนฟรีค่ะ รีบทักมาก่อนที่โปรโมชั่นนี้จะหมดนะคะ แล้วพบกันในคอร์สค่ะ สวัสดีค่ะ